สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิกันครับ ที่นี่มีน้ำตกสวยน้ำใส สดชื่นจริงๆ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพใช่ไหมครับ ปะเราไปเดินเที่ยวบ้านอีต่องกัน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอีต่องแล้วนะครับ ที่สะพานแขวนพวงกุญแจเยอะแยะเลยครับ ตรงนี้เป็นสระน้ำไฮไลท์วิวของหมู่บ้านเลยนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นตลาดของบ้านอีต่องนะครับ นี่คือหัวช้างเผือก
สาม
สวัสดีครับ พบกับเรานะครับที่เขาช้างเผือกโอเค มาถึงที่ทำการตอนตี 2นะครับ แล้วก็นอนเมื่อคืนนี้หมอกฟุ้งมากไม่สามารถที่จะถ่ายให้ดูได้เลย เพราะว่าทั้งมืดทั้งหมอกนะครับ ตรงนี้เป็นที่ทำการนะครับกำลังเตรียมตัวล้างหน้าแปรงฟัน เพื่อที่จะลงทะเบียนต่อนะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ พร้อมกับเครื่องปั่นไฟ ก็มีรถอยู่แค่2คันนะครับ รถตู้ตอนนี้สำหรับของเราก็อยู่ตรงโน้นนะครับ ทุกคนก็กำลังไปเตรียมตัวล้างหน้าแปรงฟันกันอยู่นะครับโอเคมาถึงแล้วนะครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ตรงนี้นะครับที่ทำการครับ จุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ลงทะเบียนกันที่นี่นะครับ เนี่ยเอาความวุ่นวายกันตอนแรกเนี่ยเป็นวิดีโอกัน
เอาแล้วพี่ยังไม่ได้ถ่าย
อันนี้เป็นทีมงานนะครับ ที่นี่ต่องนะครับ ตรงนี้จุดรวมพลก่อนเดินนะครับ เดินออกจากบ้านอีต่องมานะครับ เดินตามถนนมาเรื่อยๆ
อะไรครับ
ครับ ทางแยกเข้าเดินเข้าป่าแล้วนะครับอ๋อนี่ทางเข้าครับ ตอนนี้เดินมาถึงจุดตรวจจุดที่2นะครับ จุดแรกอยู่ที่ตลาดปีล็อก ตอนนี้จุดที่2แล้วนะครับ อยู่ในป่าเลย เช็คอินครับ เช็คอิน
พอแล้วมั้งคะพี่
กำลังถ่ายรูปกันเลยนะครับ
อุ้ยน่ารัก
ครับ เริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับ เรามาเรียนรู้พืชพันธุ์ธรรมชาติกันนะครับ ต้นซ่าน ใครไม่เคยเห็นดูเลยนะครับ นี่เลยลำต้น ต้นซ่าน
ฝนตกนะคะ
<laughs>
ขอให้โชคดีนะ
ขอให้โชคดี ไม่ได้ขึ้น
ขอให้โชคดี
ไม่ได้ขึ้นยอด
ไม่ได้ขึ้นยอด
ใช่
ผมจะขึ้น ผมจะขึ้นห้ามตก
ขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ
คือรอคนโน้นคนนี้ปรากฏว่าขึ้นไปได้ครึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกลงมาลง
เอาเหรอขึ้นไปแล้วเหรอครึ่งทาง
ใช่
แล้วเขาก็ให้ลง
แล้วฝนก็แบบว่าพึบเทลงมา
เร็วมาก
มาอย่างเร็วอ่ะ
มาแรงไหมครับ เยอะไหม
แบบ
ก็เปียกอยู่
ก็เปียกอ่ะ
โอ้
ไล่ลงอ่ะ
แล้วก็ลงกัน
จับภาพหน่อยครับโอ้โห มีหัวหน้าทีมลูกเสือครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับลองลื่นนะครับผมสู้ๆพี่ชาย
นี่
นิดเดียวนิดเดียว
นี่กลุ่มอะไรครับเนี่ย ดูธงเนี่ย
เป็นเที่ยว
มาเป็นเที่ยวครับ
อ๋อครับครับ
สู้ๆค่ะ
ขอดูธงหน่อยขอดูธงหน่อยโอ้โหนี่ไง
พี่ถ้าเกิดผ่าน
ว่างเป็นเที่ยว
พี่เหยินพี่เหยิน
อ่า
ต้องรู้จักบอกว่า
ถึงจุดพักจุดที่สองแล้วนะครับ
ก็ไม่ได้อยากรู้
หันหน้ามาหน่อย ขอเช็คอินหน่อย แต่ละคนหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้อ๋อยังไหวยังไหวยังไหว
ไหวแต่ไม่มาก
นี่คือจุดที่สองนะครับเขาเรียกว่าจุดอะไรนะ
ต้นขะเนียง
ต้นขะเนียงครับ ต้นขะเนียง ต้นขะเนียงแต่ตายไปแล้ว
ต้นไหนพี่
ตายไปแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีต้นแล้ว เขาบอกว่ามีลูกกินได้ ลูกนี้ติดหนึบเลยนะครับ <laughs> แต่ดอกเขาสวยดีนะครับ นี่ดอกสีเหลืองสวยๆเลย เขาเรียกว่าลูกอ้น ทางเดินไปครับ ข้างหน้าบนยอดเขานู้นนะครับ ตรงนู้นเลย บนยอดไม้นู้นเลยนะครับ ต้องเดินขึ้นไป เดี๋ยวไปดูกันครับ นู้นนะครับ พักพวกไปถึงข้างบนแล้วนะครับ ยอดเขานู่นเลย อันนี้เนินจุดที่ 2นะครับ ที่ต้องขึ้นไป ยอดชมวิวจุดที่ 2นะครับ ที่เราจะต้องเดินผ่าน แล้ว จุดพักจุดที่ 4นะครับ หุบชะนี
เสื้อติดเหงื่อได้แล้วอ่ะที่คือเสื้อเปียก
เส้นทางจากหุบชะนีนะครับ ลงไปด้านล่างนี้ แล้วก็ไปผ่านบนโน้นนะครับ บนเขา เดินลงไปนะครับ ไปโน่นเลย จุดกางเต็นท์เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงหุบตรงนี้นะครับ ทางขึ้นยอดเขานะครับ อันนี้ยอดเขาที่ 3นะครับ โน่นพักพวกไปอยู่จุดชมวิวกันแล้ว เดี๋ยวขึ้นตามไปกันครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึงจุดชมวิวจุดที่ 5แล้วนะครับ ตอนนี้เที่ยงละ ดูหมอกนะครับ หมอกตอนเที่ยงสวยเกิน จุดชมวิวจุดที่ 5 เขาชะมด ถึงจุดพักจุดที่ 6 แล้วนะครับ จุดนี้จุดที่ 6 เขาเรียกว่าดงไผ่ มีไผ่ อีก 2.5 กิโลนะครับ ถึงยอดเขาช้างเผือก นี่ดงไผ่มีแต่ไผ่ต้นไม้ตายทั้งนั้นเลยอะไผ่อะ จุดพักเขาช้างน้อยนะครับ แต่แดดจัดเหลือเกินไม่พักแล้ว ที่โล่งนี่คืออะไร โอ้ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ทะลุออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้คือหุบที่เราจะไปกางเต็นท์นะครับ เส้นทางที่เราต้องเดินนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปเลยนู่นนะครับ ตามที่มองเห็น ลงไปนู่น ส่วนด้านบนนะครับ จะเป็นจุดสันคมมีดที่เราจะไปชมวิวกันนะครับสำหรับเย็นนี้ ไปขึ้นยอดเขาด้วยกันครับ
เห็ดอะไรอ่ะ
ตอนนี้เป็นยอดเขาสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะถึงจุดกางเต็นท์ที่อยู่ด้านหน้า นะครับ ส่วนทางที่เรามา ด้านโน้นนะครับ ที่เรามานะครับ เส้นทางเขาพวกโน้นนะครับ ที่เรามาจากโน้นเลย ครับชมวิวดูนะครับ บนยอดเขาก่อนลงไปกางเต็นท์ จุดนี้คือห้องน้ำนะครับ แล้วก็เลยไปก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ เลยจากจุดกางเต็นท์ไปก็จะ เป็นบริเวณ ขึ้นไปที่เขาช้างเผือกแล้วนะครับ ขึ้นไปชมวิวบนสันคมมีดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลงไปครับ
ลงมาถึงจุดกางเต็นท์แล้ว พื้นที่ตรงนี้สามารถรับนักท่องเที่ยวได้ 60-80 คนต่อวันนะครับ
ครับ การถ่ายภาพนะครับ ควรยืนถ่ายที่ปลอดภัยนะครับ และไม่ควรถ่ายภาพในขณะกำลังเดินนะครับ เพราะว่า เส้นทางมันแคบปุ๊บมันจะมีเคสแบบ เดินไปแล้วถ่ายไม่ได้ดูเท้าตัวเองครับ อาจจะลื่นลงข้างทางได้ และไม่ปลอดภัยเรามันมีเคสอยู่แล้วนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับถ่ายภาพ
เฟรมเลย
หลุดเฟรมหลุดเฟรม
หลุดเฟรมเลย หลุดเฟรม ตรงนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่า สันคมมีด สุดยอดจริงๆเลยครับ บริเวณนี้ เป็นอะไรที่เสียวมากเลย
ครับดึงได้เลยใช่ไหม
ครับ
ครับนู่นไงที่แตกไป
ลงมาก่อนถ่ายให้หน่อย
ยืนเฉยๆอย่างนั้นแหละพี่มายืนทางนี้พี่มายืนทางนี้
โอ้มาเขาจะ
พี่มายืนทางนี้ ยืนเฉยๆโอเคแค่นั้นแหละ แล้วพี่เอาไปส่งได้ไหม
ได้อ่ะ ยอ
หน้าหนูเลยหนูมาละปี
หนาเดียวเนี่ยหนากี่ตัวเลยแค่เลย
พี่เอาหน้าลงครับเอาหน้าลง
เอาหน้าลงเหรอ
หันหน้ามาครับหันหน้ามา โอเคนะฮะ ย่อมาครับ
แต่
การนี้เราเรียก พี่จับนิ่งๆเลยจะยกขึ้นสูงๆเลยครับหันอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง โอเค แล้วพี่ก็ยื่นไปทางหน้าผา เวลาผมลงหน้าผาพี่ยื่นไปเฉยๆ
รอบแล้ว
ขาขวา
รับเพิ่งมา
เดี๋ยวโอเค
ตัวรอดได้เจอไหม
แป๊บนึงครับพี่
หันขวาเหมือนจับเชือกกันเลย
พี่ลงได้ไหมพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวโอเคครับ
ยังมาเรื่อย
ลงได้แล้ว
ขึ้นได้ก็ลงได้ครับ
เขาลุกพ้นนู่นตู้ เอานู่นตุ่มเลยกูไป
ตุ้มเนาะ
มาแล้วห้องเนี่ยมาตุ้มเนาะก็ลงมา
ตุ้มเนาะ
โอ้ยจานี่
ไปตัวเบลอเลยมันขยับอยู่
อนุตุ่มเลยชูนเลยไป
ขอโทษนะครับ
เอาลูกเดียวเลยเหรอตั้งแต่เดียว
เป็นไงบ้าง
ต้องได้มุมด้วยนะ
โน่นนะครับ เสียวมากเลย
ตรงนี้มันเสียวจริงว่ะ ตรงนี้สุดยอด
เสียวจริงครับ ทางนี้ซ้ายขวา
เขาบอกว่าคนกลัวความสูงขึ้นไม่ได้เลย
ไปขึ้นข้างบนนะครับ
ลงมาก่อนได้แต่นี่ไม่ไหวแล้ว
โน้นนะครับ บางกลุ่มไปถึงแล้วนะครับ ยอดสูงสุดตรงโน้น เดินมานี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังผมเป็นจุดสูงสุดที่มองจากจุดกางเต็นท์มองเห็นนะครับ หลังจากนี้ก็จากจุดกางเต็นท์มองไม่เห็นแล้วนะครับ เราต้องขึ้นมาดูกันเองนะครับ ตรงนี้ยอดที่ 5 นะครับ หลังจาก 5 แล้วก็จะไปยอดสุดท้ายยอดที่ 6 นู่นเลยกำลังปีนกันไป สวยครับ
เพื่อนๆ ดูจุดสูงสุดของเขาลูกนี้นะครับ ดูทางขึ้นสิ ขึ้นไปจุดชมวิวด้วยนะ
ขึ้นข้างบนเลย
ถ่ายมือถือให้เรา
ไปกันเลยครับ ทางลงนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางลงอยู่นะครับ มองเห็นเต็นท์ของเรานะครับนู่นเต็นท์อยู่ที่นู่นนะครับ จุดกางเต็นท์นอนคืนนี้นะครับ
ขอบคุณน้องไอซ์ที่จัดสุกี้แสนอร่อยให้สำหรับวันนี้ อิ่มแล้วรออะไร ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เช้าๆนะครับ วันนี้ ตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ เดินมาชมธรรมชาติสวยๆงามๆนะครับ ที่เขาช้างเผือกนะครับ ครับ ด้านล่างก็จะเป็นเต็นท์ของเรานะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเห็นเป็นหมอกนะครับ ส่วนด้านขวาพระอาทิตย์กำลังขึ้น แล้วก็หมอกปังเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของหมอกที่เขาช้างเผือกกันนะครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ แล้วก็มายืนอยู่บนยอดสูงสุดเส้นทางที่เราจะเดินทางกลับนะครับ ก็จะให้ชมวิว จุดที่มานะครับโน่นนะครับ ด้านล่างโน้น เป็นจุดกางเต็นท์ของเรานะครับ แล้วก็เขาช้างเผือกก็อยู่ตรงโน้นนะครับ ตอนนี้หมอกกำลังฟุ้งเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวชมวิวรอบๆกันนะครับ ส่วนเส้นทางกลับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นเนินเขาค่อนข้างที่จะเป็นทางลงนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะสบายดี โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันครับ เส้นทางเดินกลับนะครับ วันนี้พิเศษขึ้นมาก็คือมีหมอกฟุ้งๆแน่นๆ ให้ได้ชมตลอดทางเลยครับ
ทิ้งๆกันบ้างเป็นช่วงๆ
ต้องบอกว่าจบแล้วครับ จบแล้ว
จบแล้ว จบแล้ว จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย